你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ วันนี้พวกเราต้องมาเรียนบทที่เจ็ดนะคะ วันนี้เราขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้ขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่เจ็ดค่ะ บทที่เจ็ดเนื้อหาคือ家人家人คนในครอบครัว โอเค ตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ห้าสิบนะคะ หนังสือหน้าที่ห้าสิบ หนังสือหน้าที่ห้าสิบนะคะ ตูอี้ตู เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ声母เรามาดูพยัญชนะต้นนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อค่ะ จี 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 ชี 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 ซี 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 ซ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  吃吃吃丝丝丝丝日日 หดลิ้นนะคะเด็กๆ 日日จืจืจื吃吃吃吃吃诗诗诗一一อูอูอูวันนี้เรียนพยัญชนะอันนี้ยากกว่าครั้งที่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเด็กๆพวกเราค่อยๆฝึกไปนะคะโอเคตอนนี้อ่านตามเราอีกรอบนึงนะคะ จี ชี ซี จี ชี ซี 兹、茨、斯、兹、茨、斯、日、吃、吃、诗、一、乌，真棒，เก่งมาก ตอนนี้เรามาดูเสียงสระนะคะ เสียงสระครั้งที่แล้วเรียนไปแล้ว ตอนนี้ทบทวนตามเหล่าชื่อนะคะ อา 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 โอ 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 เอ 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 ยี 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 อู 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 ยี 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 เรามาดูวรรณยุกต์นะคะ อ่านตามเราชื่อ อา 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 โอ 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 เอ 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 อี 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 อู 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 ยี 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 真棒ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเด็กๆหนังสือหน้าที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ฝึกพร้อมๆกันนะคะ โอเคเอ่อเหล่าชื่อพูดนะคะเด็กๆเขียนพร้อมๆเหล่าชื่อเลยนะคะ จี จี ฉี ฉี จ้า จ้า ฉา ฉา 热热เหรอเหรออูอูหยีหยีอืมเก่งมาก เก่งมากเลยเด็กๆ ตอนนี้เรามาเรียนหนังสือหน้าที่ห้าสิบสองนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อค่ะ ป้าปะ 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 ป้าปะคุณพ่อ มาม่า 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 คุณแม่ เย่เย่ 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 คุณปู่ 奶奶奶奶奶奶 คุณย่า 哥哥哥哥哥哥 พี่ชาย 哥哥弟弟弟弟弟弟 น้องชาย 姐姐姐姐姐姐 พี่สาว 妹妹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  น้องสาว อ้าย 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 รัก อ้าย 真棒 โอเค งั้นเรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะ โอเค ก่อนที่เล่นกิจกรรม เราชื่อทบทวนให้ทุกคนรอบหนึ่ง อ่านตามเราชื่อนะ ป้าปะ ป้าปะ 妈妈妈妈爷爷爷爷奶奶奶奶哥哥哥哥弟弟弟弟姐姐姐姐妹妹妹妹อ้ายอ้ายโอเค งั้นเรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆ คุณนี้เป็นคุณอะไร ป้าปะ คุณพ่อใช่ไหม คุณพ่อ ถูกต้อง ป้าปะ คุณพ่อ ต่อมาคนนี้คุณอะไร คุณแม่ใช่ไหม งั้นคือ มาม่า อืม มาม่า คนนี้คุณอะไร คุณปู่ใช่ไหม คุณปู่ เด็กๆ คุณปู่ อาจจะยากนิดหน่อยแล้วคุณปู่อ่ะ ให้เด็กๆเดาก่อน โอเค คุณปู่ เย่เย่ เย่เย่ อันนี้น้องชาย น้องชายคืออะไรนะคะ เด็กๆ น้องชาย น้องชาย น้องชายก็ยากหน่อย จำได้ไหม น้องชายคืออะไร ตี้ติ ตี้ติ เก่งมาก อันนี้พี่สาว พี่สาวไม่ยากแล้ว พี่สาวคืออะไรคะ พี่สาว เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย อืม อันนี้คุณย่าใช่ไหมคุณย่า คุณย่าคืออะไรคะ คุณย่า คุณย่าอาจจะยากหน่อยให้เด็กๆทำก่อน โอเค คุณย่า ไหนไหน ไหนไหน เก่งมาก โอเค การบ้านนะคะ เด็กๆการบ้าน ไปฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สามสิบเจ็ด หน้าที่สามสิบเจ็ดคือเอ่อทำอยู่ในข้างในอันนี้นะคะ อย่างเช่นเราเติมไปข้างใน เติมให้ เติมให้ เออ เติม เติมนะคะ อันนี้คือพยัญชนะวันละวันนี้เราเรียน แล้วก็ระบายสีนะคะ เด็กๆ ระบายสีดอกไม้ อืม ระบายสีดอกไม้สีอะไรก็ได้นะคะ เออ ระบายเต็มเลยก็ได้ค่ะ อืม โอเค นี่คือการบ้านนะคะ วันนี้เรียนพยัญชนะยากนิดหน่อย เด็กๆต้องทบทวนหลายรอบนะคะ อันนี้เป็นการบ้าน การบ้านทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้เราซื้อนะคะ 下课เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะเด็กๆ 再见。